สวัสดีค่ะ คลิปนี้ดิฉันจะมารีวิวบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปยี่ห้อโดมินหมี่รสไก่เผ็ดมะนาวค่ะ เป็นแบบบะหมี่แห้งนะคะ ทานแบบแห้งค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็ฉีกซองก่อนค่ะ แล้วก็นำเครื่องปรุงทั้งหมดนะคะ ที่มีมาในซอง จะมีทั้งหมด 6 ซองย่อยๆนะคะ เราก็ฉีกเครื่องปรุงนะคะ เทใส่ลงในชามทั้งหมดเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำเส้นบะหมี่ที่มีมาในซองนะคะนำไปต้ม เราก็ต้มน้ำให้เดือดก่อน จากนั้นเราก็ใส่เส้นบะหมี่ลงไปต้ม เคล็ดลับในการต้มเส้นบะหมี่ให้เหนียวนุ่มอร่อยนะคะสำหรับยี่ห้อนี้ใช้เวลาต้ม 2 นาที 30 วินาที หรือไม่เกิน 2 นาที 45 วินาทีค่ะ พอเราต้มเส้นครบเวลาแล้วนะคะ เราก็สะเด็ดน้ำเอาเส้นขึ้นใส่ชามที่มีเครื่องปรุงนะคะ แล้วก็คลุกเคล้าเครื่องปรุงให้เข้ากันกับเส้นค่ะ พอคลุกเคล้าเข้ากันดีแล้วเราก็จัดใส่ชาม แล้วโรยหน้าด้วยต้นหอมซอยเล็กน้อย เพิ่มเนื้อสัตว์ตามชอบ วันนี้ดิฉันใช้เป็นไก่ทอดค่ะ แต่งหน้าด้วยมะนาวฝานบางๆ 1 ชิ้น โรยหน้าด้วยผักชีอีกเล็กน้อยนะคะ เท่านี้ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมรับประทานแล้วค่ะสำหรับโดมินหมี่รสไก่เผ็ดมะนาว เพื่อนๆสามารถหาซื้อโดมินหมี่ได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตชั้นนำทั่วไปค่ะ สำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ